จากคาใจนักมายากลคงตอบได้เนาะแม่น่ะ เป็นคนสงสารนกนะเออมันอยู่ในถุงผ้าแล้วเอาไปวางไว้หรือเปล่า
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายถึงก็ถึง
อ่ามันหายไปเลย
อ๋อ
มันใส่มันใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันก็บดขยี้มัน
อ๋อก็เป็นกระดาษอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า หายไปเลย
เออก็แล้วไปมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนาะไม่ต้องห่วง แล้วกาแฟล่ะมันไปยังไงกาแฟ
กาแฟมันก็เป็นไปตามนั้นตามที่เห็น
อ๋อไม่มีเหลือน้ำเหลือเนื้อใส่พรมเลยเหรอ
ก็กลายเป็นฝุ่นผงไปเหมือนกัน กาแฟ
แล้วสงสัยอันสุดท้ายผ้านะทำไมมันกลายเป็นพวงมาลัยได้ ทั้งๆนี่เด็กตั้งสี่ห้าคนจับคนละชิ้น
มันคือมายากลเนี่ย มันเป็นเรื่องของอ่า เรื่องของภาพลวงตานะมันเป็นเรื่องที่ว่า
เออ
มีเทคนิคของมัน มันมีเคล็ดลับของมันซ่อนอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริง
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องจริงไหม
มันมันไม่ใช่เรื่องจริง อ่า มันมันมันเป็นแค่แค่การที่แบบว่าเรามาทำให้มันดูเหมือนจริงเฉยๆ
อ่า
ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันดูเป็นไปได้แค่นั้น
อ่า แต่มันก็สนุกสนานนะ
สนุกสนาน
ทำให้บรรยากาศคลายเครียดดี
ใช่
เออ
เพราะว่าเราเราเราเล่นแล้วก็อ่าทำให้มันสนุกสนานที่สุดให้ที่สุดความบันเทิงใช่
เพื่อความบันเทิงเหมือนกันใช่ไหมอ่า คนดูก็ปรบมือกันใหญ่
ให้เรารู้กับเด็ก
มันก็เหมือนหนังเหมือนละครเนี่ยแหละแต่เพียงแค่ว่าเราแสดงสด
อ่า
หนังเนี่ย เราเห็นเขายิงกันเนี่ยเขาจุดไฟไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ลงเนี่ยเราก็รู้แล้วมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเอฟเฟกต์
จ้า
มันเป็นการตัดต่อแต่ของเรานี่คือเราออกมานอกจอมันก็เหมือนกันเทคนิคของมัน
อ่า
อ่า
มันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้มันเป็นจริง แต่ว่ามองดูมันเสมือนจริงมาก
มันเสมือนจริงอย่างเช่นที่ผมฉีกหนังสือพิมพ์แล้วต่อเนี่ยปกติอ่ามันมันปกติถ้าฉีกแล้วมันไม่ควรจะต่อกันได้มันต่อกัน
โอเค อ่าฮะ
มายากลก็ประมาณนี้แหละครับ
ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย
จริงขอถามหน่อยจริงไว้ที่เขา
ก็คือ
นี่
ว่ามายากลน่ะ ถ้าอยากรู้ความจริงต้องขึ้นดูที่มุมสูง
ไม่จริง
ไม่จริงเนาะ
ไม่จริง
เมื่อวานนี้กล้องก็จับก็ไม่เห็น
เออดูที่ไหนก็ได้
คือมันมันมันอยู่อย่างนี้ มันอยู่ที่ว่านักมายากลคนนั้นที่ไปเจอเป็นใคร
อืม
คือบางคนเนี่ยเล่นเนี่ย
อืม
ข้างหน้าดูเนียนนะ
อืม
แต่พอมันเดินเข้ามาด้านข้างอยู่ด้านหลังนี่เห็นชัดเลย
เออ นั่นแหละ
อ่า
อืม
เขาถึงพูดนะถ้าอยาก
แต่
อืม
รู้ความจริงต้องอยู่ที่สูง
อยู่มุมสูงบ่
แต่ว่ายุคเนี้ยนักมายากลทั่ว ๆ ไปเนี่ยเขาจะรู้เรื่องกันนี้อยู่แล้วว่า คนดูเนี่ย จะมีความคิดว่าอยากจับผิดมายากลต้องดูด้านข้างดูด้านหลัง นักมายากลในยุคนี้ต้องหาวิธีการแก้
อืม
ก็คือต้องเก็บความลับให้หมด
อืมหืม
เก็บให้เนียน
จ้ะ
ครับทีนี้คือก่อนก่อนที่เรามาแสดงนะครับวันนี้คือเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ครับทำไมได้มาทำการแสดงมายากลความเป็นมานิดหนึ่ง
ครับ อะยังไงนะฮะ
อ่ามามาที่งานครับ
มาที่งานใครเป็นคนติดต่อ
มาที่งานทราบข่าวว่า
อ๋อ
นะคะ
นะอิสระเขาติดต่อมา
เป็น
อ๋อ
ก็รอบก่อน รอบก่อนเนี่ยก็มาจะมาเดือนเดือน อ่า วันเกิดลุงพลเดือนไหนนะ
อ๋อสิบเจ็ดสิงหา
อ่าประมาณประมาณเดือนสิงหา
ค่ะ
ก็ก็คือทราบข่าวว่าเป็น
โอเคค่ะ
FC ที่ติดตามเรื่องราว
อ่า แม่เขาเป็น
ด้วย
FC
แม่เป็น FC
แล้วก็
โอ้คุณแม่เป็น FC ก็รุ่นเรานี่แหละนะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เขาเป็น FC แล้วคือคือผมเนี่ยถ้าเพราะว่าเป็น FC ก็ไม่เชิง เพราะว่าผมติดตามข่าวเฉยๆ
อ่า จ้าเป็นผู้ติดตามข่าว
ติดตามข่าวเฉยๆว่ามันข่าว คือมัน
อืม
มันเป็นข่าวที่มันดูแล้วเหมือนดูหนัง มันมันดีเพราะว่าติดตามข่าวแล้วแม่ก็ แม่เขาก็อยากมาแล้วคือตัวเขาเองก็เป็นคนเดินไม่ค่อยถนัดเข้ามาดูแลเขา
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วนั่งไปคุณอิสระก็สัมภาษณ์นะว่า เอ๊ะผมทำงานอะไรเป็นอะไรผมก็เลยบอกว่าผมเป็นนักมายากล
อ๋อ
แกก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นขอจองคิวมาโชว์งานบวงสรวงหน่อยนะก็โอเคได้
หุ่นน้องพลอยน่ารักให้เอาเอา
อ่า
ยินดี
เอาแฟมาให้พ่อนิ่มล่ะ
ก็จริงๆในใจลึกก็อยากมาอยู่แล้วแหละ
อ่า อ่า
ว่าเออ มันดูงานมันน่าเล่นดี
อือฮึ
ก็ดีนะ พอดีหลานชายมาด้วย แกก็ประทับใจมากเลย แกปรบมือเลยไอ้ตัวเล็กๆนะที่คนแรกนะ
เหรอ
แกว่าโอ้ย่าอืมเต้นคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ที่ได้ดูมายากล
ปกติแถวนี้หาดูได้ยิน
ปสามเด็กนะนะปสามเอง
อ๋อ
เขาไม่เคยดูตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมายากลชัดๆแบบนี้
เหรอ คือปกติเนี่ยผมมาสกลนครเนี่ยผมจะไปเล่นตรงไอ้ศาลากลางช่วงคริสต์มาส
อ๋อ
อ่า แต่ก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ ไม่เคยมา
ค่ะไม่เคยพาหลานเข้าไปดูอย่างนั้น
เหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นในบ้านนอกเรานี่
อ่า
แล้วปกติก็อยู่นู่นก็คือ
อยู่ไหน
รับงานไม่
อยู่กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
รับงาน
ก็รับงานแต่ส่วนใหญ่เนี่ยงานของผมในกรุงเทพไม่ค่อยมีหรอก ผมจะออกต่างจังหวัดซะบ่อย อย่างปีนี้ก็ไปมาทั่วประเทศไทยแล้ว
อ๋อ ค่ะในงานเลี้ยงงานสัมมนาอย่างนี้จะได้มีโอกาสใช่ไหมมีโอกาสได้โชว์เนาะ
ใช่ครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานงานวันเกิด
เนี่ย
งาน birthday งานอ่างานเลี้ยงสัมมนาภายใน
ค่ะ
คืองานเนาะ
สัมมนาภายในองค์กรแล้วเขาก็เชิญไป ให้คลายเครียดให้องค์กร
ใช่ ใช่หรือบางทีเขามีจัดอีเวนต์แล้วก็โอเคไป ไปเป็นสีสันของงานให้เขา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยเราเราติดต่อพาไป
เอ่อ ติดต่อผ่านไลน์ได้เลยครับผม elvis ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
เอ เอวิท
e l e l v i s ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สวัสดีพ่อนิ่มสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
e l v i s ศูนย์ศูนย์หนึ่งเบอร์โทร
ครับ
อืม
ก็ศูนย์หกสามสองสองห้าแปดแปดเก้าสอง
ที่น้องเล่นมายากลเมื่อคืน
ติดต่อมาได้เลยครับ
ครับชื่อชื่อคุณอะไรฮะ
อ่า ผมชื่อน้องข้าว แต่ว่าชื่อในการแสดงชื่อว่า Bright Elvis
ที่เล่น ที่เล่นมายากลเมื่อคืน
ไบเอวิส
ครับ
นี้นะคะแต่ติดแดดเลย
ไบเอวิสนะก็
ลบทิ้งแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
สำหรับท่านใดที่สนใจ
ติดแดด
อะไรติดเลย
ที่ทำมายากล
ที่น้องเขาเล่นเมื่อคืนน่ะ ติดแดด
เพื่อนจะถ่ายรูปไหม
สามารถติดต่อตามไลน์ที่แจ้งไว้นะครับเอวิส
แต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อ ไก่
มันติดแดดเลย
โอเคค่ะ
อ่ะแม่อ๊อฟมีอะไรถามมายากลไหมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ได้ชมอ่ะ
มีอะไรจะถามไหมเมื่อคืนนี้ข้องใจอะไรไหม
อ๋อแม่ออฟไม่ได้ชม
แม่ข้องใจมากเลย
อ่าไม่ได้
เขาแม่ออฟอยู่แต่หลัง
โอ
ชมนะ
ครัว
้เพิ่นอยู่ฝ่ายส้มตำ
อ่า
ฝ่ายแผนกกับข้าวเขาก็เลยไม่ได้มา
เอ่อกับข้าว
แม่ข้องใจมากเลยว่ามัน
ดู
ครับ
หายไปไหน
อ๋อลบใช่ไหม
อะไรหาย
ไอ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 ไพ่นั่นน่ะ
อืมต้องถามยายสมอน
โอ้
อ๋อ
เออ
อ๋อ
มันหายเสร็จแล้วมันก็ออกมาอีกแม่ก็ตกใจแล้วนกก็หายไปไหนอ่ะ
คือไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกไพ่พวกนกเนี่ย
นกบินหนีแล้ว
มันไปแสดงที่ไหนมันเป็นกลมันเป็นมายากลในชนิดที่แบบว่า ต้องพูดให้ฟังนี้ มายากลเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภท
อืม
คือไอ้ประเภทหนึ่งคืออุปกรณ์สำเร็จรูปที่ว่าใครก็เล่นได้
อืมอืม
ไปสั่งซื้อมาละถ้าเกิดว่ารู้เคล็ดลับใครก็เล่นได้
อ๋อ
แต่อีกประเภทหนึ่งคือประเภทพวกที่ใช้ฝีมือ
อ๋อ อืม
ก็จะเป็นพวกไพ่พวกนก ไอ้พวกนี้คือ ผมกล้าพูดนะว่าไอ้พวกเนี้ยแม้จะรู้ความลับไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นผลอะไรเพราะมันก็ยังดูตื่นตาอยู่เพราะมันใช้ฝีมือ
อืม
เพราะว่าทำเร็วมากมองไม่ทัน
มันเป็นแท็กติกของแต่ละคนเนาะ
ถูกต้องมันเทคนิคแต่ละคน แต่ก็อย่าไปรู้ความลับนะฮะรู้ความลับเดี๋ยวไม่สนุก
ครับ
อ่า
ถ้าเราดูดูดูเป็นก็มันไม่สนุก
โอ้
พยายามดูแต่ก็ดูไม่ทันคือเก่า
ยทำไม่เป็นเหมือนเขาหรอกถึงจะดูรู้เป็นก็ทำไม่
โอ้โห
แต่รู้แต่ว่ามัน
เป็น
แล้วเราเรา
สนุกวะติ
แล้วมันกลับมาไหมนก
จะทำแบบไหนจะทำเป็นอ่ะ
กลับมาครับกลับมา
อ่า
โอ
รู้แต่ว่ามันส้นุกน้องข้าวรู้แต่ว่ามัน
นึกว่าไปรอที่
โอ้สนุกมาก
สนุก
บ้านแล้ว
เลย
อ่าน้องไตเติ้ลดีใจเลย
คือเมื่อวานเนี่ย
เออ
มันผมไม่รู้กำหนดเวลาชัดเจนว่ามันกี่นาทีเท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
จริง ๆแล้วไอ้ไอ้ที่ผมคิดก็คือไงรู้ไหมผมเอานกใส่ถุงเนี่ย
เออ
แล้วผมบดขยี้นกเป็นฝุ่นผงใช่ไหม
อืม
ครับ
จริง ๆ แล้วที่ผมวาง concept ไว้มันจะเป็นแบบนี้บดขยี้นกเป็นฝุ่นผงเสร็จแล้วเนี่ย
เป็น ผง
ตอนท้ายเนี่ย ผมจะกวาดไอ้ฝุ่นผงเนี่ยมากองกัน
อืม
แล้วก็จับเทเข้าไปในถุงเหมือนเดิมแล้วปล่อยนกออกมา
อ๋อ
อ่าอีกรอบสุดท้าย
อันนี้คืออันนี้คือที่วาง concept ไว้เรื่องนี้แต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากผมจบแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นมาแทนผมหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
อืม
จะไปเบียดเวลาเขาไหม
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมโชว์ไปเท่าไหร่นะยี่สิบนาทีใช่ไหม
ใช่แป๊บเดียวเอง
ประมาณนั้นแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆเนี่ยมันประมาณสักสี่สิบห้า
เก่งมาก
โอ
นาที หรือมันชั่วโมงหนึ่ง
้
โอ้โห
ถ้าเป็น full option นะวะติ
เป็น full option จะเป็นประมาณนั้น
อืม อืมโอเค
ก็มันสักสี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้
อืมฮึ
แต่ก็โอเค วันนี้ก็รู้แล้วว่าโอเคมันมันได้เดี๋ยวปีหน้าถ้าได้มาก็เดี๋ยวผมจัดเต็มกว่านี้
โอ
โอ
อ่า จะจัดให้เต็
้
้
มกว่านี้
ครับ
ดีดีแล้วมันต้องมี development ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค
อันนี้ก็จะเป็นอ่าออเดิร์ฟให้ก่อน
เอาโอเดิร์ฟโอเดิร์ฟถูกต้อง
ออเดิร์ฟให้ตื่นเต้นก่อน
ครับ
อืม นี่นะคะเราเริ่มตื่นเต้นนะคะนักมายากลนะคะ FC
ธรรมดามันต้องต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละครั้งอ๋อสุดยอด
นก
ก็
เดี๋ยวจะพาหลาน
ที่เรา
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
มาจบดูเหมือนเดิม
มาแสดงมายากลเนี่ยคือเราหลังจากแสดงเสร็จเนี่ยมีการ
ขอต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ดูแลยังไง?